ด้วยพิษโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ทำให้ตอนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศเลื่อนออกไปจนถึงช่วงต้นเดือนเมษายนเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะกลับมาเตะได้จริงไหม แถมช่วงนี้มีกระแสว่าโมฆะอีกด้วย ซึ่งถ้ามันจะโมฆะจริงๆเนี่ยจะมีประเด็นตามมาอีกเพียบ วันนี้ขอบสนามเรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่านะครับ จะขอมาลองสรุปให้หน่อยว่าถ้าโมฆะแล้วมันจะเกิดหนทางไหนได้บ้าง เริ่มจากประกาศให้ซีซั่นนี้เป็นโมฆะคือประมาณว่าถ้าสุดท้ายเนี่ยหวยแม่งออกด้วยวิธีการนี้จริงๆนะครับ มันจะเป็นวิธีการที่โคตรดราม่าและจะมีควันหลงตามมาอีกเป็นปี เพราะสโมสรที่นำเป็นจ่าฝูงทิ้งห่างเป็นกิโลตอนนี้คือหงแดงลิเวอร์พูลทีมที่มีแฟนบอลมากเป็นอันดับต้นๆของโลก ที่สำคัญคือพวกเขารอคอยแชมป์นี้มากว่า สามสิบ ปี และนี่แม่งกำลังจะได้คว้าถ้วยแล้วแท้ๆสุดท้ายถ้าจะมาโมฆะผมคิดว่านี่แม่งโคตรจะไม่แฟร์สำหรับสาวกเดอะคอปเอาซะเลย เอาจริงๆก่อนหน้านี้มีแต่คนมองว่ามันไร้สาระไม่น่าเป็นไปได้ แต่ถ้าพอตัวแทนของ ยี่สิบ ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปประชุมกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อีเจคาเรนเบรดี้ซึ่งเป็นรองประธานสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดดันเสนอว่าแม่งควรเป็นโมฆะเพราะเตะไม่จบ โดยนางนะฮะให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าการยกเลิกลีกในซีซั่นนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนและควรทำมากที่สุดซีซั่นนี้ควรจะเป็นโมฆะเพราะนักเตะไม่สามารถลงเล่นได้ โปรแกรมการรันไม่ครบตามจำนวนพรีเมียร์ลีกคิดว่าสามสัปดาห์เนี่ยจะมากลับมาเตะกันได้อีกครั้งหรืออย่างไร บางทีนี้อาจจะเป็นแค่ฝันลมๆแล้งๆดังนั้นถ้ามันแข่งต่อไปไม่ได้ การกระทำที่ยุติธรรมและมีเหตุผลที่สุดคือการสั่งให้ซีซั่นนี้โมฆะเอ่อดูเหมือนว่าคำพูดอีเจไม่มีใครน่าเชื่อถือแต่ตอนนี้เริ่มจะไม่แน่แล้วครับ เพราะว่าตัวแทนสโมสรของอีก สิบแปด ทีมเริ่มจะมีความเห็นคล้อยตาม ซึ่งก็ต้องรอการประชุมรวมกันอีกรอบ รวมถึงดูสถานการณ์ของเชื้อไวรัสหานี้ด้วยว่าเป็นไปในทิศทางไหน ดีขึ้นหรือเปล่าแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสโมฆะแล้วนั้นเนี่ย จากเมื่อวานที่ไม่มีวันนี้มีแล้วสุดยอด สอง เป็นโมฆะแต่ก็ยกแชมป์ให้กับหงแดงเหล่าสาวกเดอะคอปน่าจะเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าข้อนี้ถ้าแม่งจะ worst case เกิดขึ้นจริงๆถึงขั้นต้องโมฆะเนี่ยพวกนายก็ช่วยเอาแชมป์มาชูให้เราหน่อยเพราะจริงๆขออีกแค่หกแต้มก็จะได้แชมป์อยู่แล้วตอนนี้ทิ้งห่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้แชมป์เก่าและรองจ่าฝูงอยู่บานตะไทยกว่า ยี่สิบห้า แต้มแต่อย่างไรก็ตามการได้แชมป์แบบไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบนี้มันส่งผลแน่นอนหนึ่งเลยคือเรียกได้ไม่เต็มปากเพราะแต้มยังไม่ขาดอาจจะโดนล้อได้ซ้ำว่าแชมป์โควิดสามสิบปีที่รอคอยดังนั้นเชื่อว่าแฟนหงอยากให้แข่งจบๆมากกว่าอย่างน้อยขออีกสองเกมและชนะรถรวดจบเพื่อไปยุติข้อครหาที่ว่าเป็นแชมป์แต่แต้มไม่ขาด สาม ถ้าโมฆะและพวกลุ้นโควต้ายุโรปตกชั้นเลื่อนชั้นล่ะโอเคครับถ้าหากเราตัดจบซีซั่นนี้แบบตอนนี้เลยทีมที่ได้ไปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก top four ตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลแมนซิตี้เลสเตอร์ซิตี้และเชลซีอันนี้อาจไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่แต่ทีมที่ดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่ใครจะยอมหากจบเลยตอนนี้นอริชวิลล่าและบอร์นมัธจะตกชั้นแต่ก็อย่างที่บอกใครมันจะยอมโดยเฉพาะแอสตันวิลล่าที่แข่งน้อยกว่าชาวบ้านโซนตกชั้นอยู่หนึ่งนัดซึ่งถ้าหากเก็บชัยได้ก็จะถีบหน้าวัตฟอร์ดมาตกชั้นแทนทันทีซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องคิดกันอย่างหนักอย่างยิ่งสำหรับพรีเมียร์ลีกว่าจะเอาอย่างไร เรื่องสุดท้ายถ้าโมฆะไปซีซั่นหน้าอาจจะมี ยี่สิบสอง ทีม คือไอเดียนี้รายงานออกมาจากสื่ออังกฤษเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับว่าซีซั่นหน้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะมี ยี่สิบสอง ทีม ซึ่งจะมีการขยับเอาลีดยูไนเต็ดและเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่เป็นจ่าฝูงและรองจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพในเวลานี้เลื่อนชั้นขึ้นมาเลย เพราะอย่างไร สอง ทีมนี้ก็ได้เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติอยู่แล้วไม่ต้องไปเตะเพลย์ออฟส่วนซีซั่นหน้าตกชั้น ห้า ทีมหรืออะไรก็ค่อยว่ากันไป สุดท้ายนี้จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปตอนนี้บอกได้เลยว่าเราควรภาวนาให้สถานการณ์ดีขึ้นเพราะพอไม่มีบอลเตะแล้วมันช่างเงียบเหงาและมันอาจจะกระทบชีวิตเรามากกว่าการไม่มีบอลดูก็เป็นได้ครับขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนี่คือความจริงใจจากทีมงานขอบสนามที่ส่งให้ทุกคนครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ สนับสนุนโดยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ